สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เศรษฐา ย้ำไม่เคยก้าวก่ายขอตำแหน่งผู้กำกับระบุว่ากันไปตามขั้นตอนหลังกมธ.ตำรวจเตรียมเชิญไปชี้แจงปัด ตอบเสรีพิศุทธิ์ เรียกร้องให้ลาออก บอกยังไม่ทราบเรื่องเด็กสร้างรวมกลุ่มตั้งองค์กรอาชญากรรม นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรเตรียมเชิญไปชี้แจงกรณีที่ได้พูดคุยกับสส.ในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเรื่องการขอตำแหน่งผู้กำกับ ว่าตนก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าไม่ได้มี การก้าวก่ายถึง ซึ่งมีการ เรียกมาก็ต้องไม่ว่ากันไปตามขั้นตอนส่วนกรณีที่พลเอก เสรีพิศุทธิ์ เสมียรเวช หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยและอดีตผบ.ตร.ระบุว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เท่ากับเป็นที่ใบเสร็จ และเรียกร้องให้ลาออกจาก ตำแหน่งโดย นายกรัฐมนตรีนิ่งและยิ้มแต่ไม่ตอบคำถามดังกล่าวก่อนจะบอกว่าขอคำถามต่อไปนี้ ผู้สื่อข่าวถามถึงการกรณีปัญหานักเรียนอาชีวะ ที่มีการร่วมกลุ่มคล้ายเป็นองค์กรอาชญากรรมซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ปัญหายกพวกทะเลาะวิวาทต่างสถาบันกัน นายเศรษฐา กล่าวว่าตนยังไม่ทราบเรื่องนี้ขอรับฟังปัญหาก่อน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ